สวัสดีครับ วันนี้พาบัวสวยๆอีกหนึ่งต้น มาให้เพื่อนๆชมนะครับ ดอกสวยงาม สีแดงแป๊ดเลยครับ แดงจนกล้องทับพังเลยครับ ชื่อกฎชนัดนะครับ ดอกดกมากๆเลยครับ ออกดอกตลอดเลยครับ สวัสดีครับ